สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 23 นะฮะเดี๋ยวหาฮานอย วันที่ 23 นะครับแนวทางฮานอยวันที่ 23 นะฮะ หลังจากผลเมื่อวาน ตายยกแก๊งเลยครับ หลุดทั้งหมดเลยนะครับเมื่อวานเป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์มากเลยครับนี่ครับมันจะ ต้องขีดแบบนี้เลยครับ หลุดทั้งทุกสูตรเลยครับเมื่อวานไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรวันนี้เอาใหม่นะฮะวันที่ 23 ตั้งแต่วันที่ 1 มาเพิ่งมีหลุดเมื่อวานนี่เองครับหลุดทั้งหมดเลยครับไม่เข้าเลยครับ มันก็จะเข้าแค่สูตรพระเอกนะฮะที่เป็น เหมือนว่าเป็น ผมไว้สำหรับรูดนะครับ เดี๋ยวมาหาวันที่ 23 กันต่อนะครับ 81909 เดี๋ยวให้ดูวันที่ 22 เมื่อวานก่อนนะฮะ นี่ครับ ไม่เข้าเลยนะครับ หลุดหมดเลยเข้าแค่ตรงนี้ที่เดียวฮะ จะเป็น มันจะเข้าทุกวันอยู่แล้วครับตรงล่างนะฮะ ในกรอบสีแดงนะครับเลขสูตรพระเอกนะครับ แต่สูตรอื่นนี่ตายหมดเลยครับ ไม่มาโอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับวันที่ 23 นะครับ วัน81909นะก็เอาตัวนี้มาตั้งนะครับ แทนค่าด้วยสูตรของเราเหมือนเดิมนะครับ8 8 6 14 1คูณ2เท่ากับ2ครับ9 8 7 12นะฮะ อันนี้4 2 2ครับ2ตัว6 4นะ6 7 4 2 3เป็น11เป็น6 3 1 6 2ตัวก็จะเป็น4 7ใกล้เคียงกันครับ6 4แล้วก็4 7นะครับ6 4 4 7 ตัวเลขมากลุ่มเดียวกันน่าจะน้อยนะครับวันนี้64จะเป็น65 66ครับ74 84ฮะ6 3 6 2 5 4 4 4ครับ นี่เป็น48 49 57 67 4 4 6 4 5 3 7แล้วก็27 3ตัวเป็น4 2 2แล้วก็3 1 6นะครับ ตีกรอบให้สักหน่อยเดี๋ยวตัดตัวที่ชนออกนะครับ ตัดตัวที่ชนออก ชนตัวนี้นะครับ4 6 6 4นะฮะ5 4 4 5ชนตัวนี้8 4 4 8ชนตัวนี้7 4 4 7ชนตัวนี้ครับ มีอีกไหมฮะไม่มี4 5 5 4 3 7 4 4 2 7 6 7โอเคไม่มีละ ชนกัน1 2 3 4ฮะตัดตัวเลขไว้ได้4ตัวนะครับ วันนี้ก็มีเบิ้ลมาด้วยนะฮะ เบิ้ล4 4 6 6นะครับ เบิ้ลมี2 2 4 4 6 6นะครับ วันนี้มาเนี่ยติดเบิ้ลอีกนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวหาสูตรใหม่เทียบ สูตรใหม่ล่างเทียบเก่านะฮะ8 1 9บวกกันเป็น0สำหรับท่านที่ขอ ดูสูตรพระเอกกรอบสีแดงด้านล่างเดี๋ยวให้ดูนะครับวันนี้0ตั้งที่0ก็จะได้ตัวนี้3 4 7 9 1ครับ มาใกล้เคียงกันครับ จับเลขทั้งหมดวินกันนะฮะ3 4 3 7 3 9 3 1 4 7 4 9 4 1 7 9 7 1แล้วก็ 91 <coughs> นะครับ นี่ช่องพิเศษครับเหมือนทางด่วนเลยครับ ช่องพิเศษก็มี0 3 0 4 0 7 0 9แล้วก็01 มีสูตรใหม่ล่างนะครับ เขียนให้ก่อน เดี๋ยวจะงงกันนะครับ คือตัวเลขทั้งหมดนะมันเป็นสูตรล่างนั่นแหละครับ สูตรหาเลขตัวล่างนะฮะ แต่มันก็ขึ้นบนกันอยู่เรื่อยๆนะครับแอบมีขึ้นบนบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ชนนะครับ มีแล้วหนึ่งตัวตรงๆเลยครับ47นะฮะ49 49แล้วก็47 49 4 เอไม่มีแล้วไม่มีศูนย์ด้วยวันนี้ฝั่งนี้73นี่37นะฮะ37ท่านผู้ชมดูตามด้วยนะครับเผื่อตาลายเหมือนเมื่อวานอีกนะฮะเมื่อวานก็ลืม ชน02นะฮะ ก็ดูไปเรื่อยๆ <laughs> ด้วยกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับ9779ไม่มี9171ไม่มี โอเคเดี๋ยวมาหา พระเอกต่อนะครับ พระเอกของเรา บวก5กับ3บวกไปอีก2เป็น5อันนี้บวก3เป็น2บวกไปอีก1เอ้ย เป็น3 2บวก1เป็น3นะครับ ก็ได้35แล้วก็23นะฮะ นะเดี๋ยวพระเอก ตัวนี้นะครับ819ก็เอาหลัก10คูณ2นะครับ คูณ2บวกหลักหน่วยคูณ3แล้วก็บวกด้วย อะไรอ่ะ10ล่างคูณ3นะครับ มันจะเป็น1คูณ2เท่ากับ2นะครับ9คูณ3เป็น27นะฮะ0คูณ3เป็น0นะครับ ก็จะได้9ฮะเท่ากับ9บวกอีก1ค่าคงที่อีก1ค่าคงที่คือ1นะครับ บวกได้เท่าไหร่แล้วก็ บวก1บวก3บวก1บวก2นะครับ9บวก1เป็น0บวกอีก1เป็น1บวกอีก3เป็น4บวกอีก2เป็น5 ครับบวกอีก2ก็เป็น7นะฮะ ก็จะได้01457นะครับ01457กล้องเบอร์ 01457นะฮะ ในกรอบนี้ ยังไม่หลุดนะครับ ผมใช้รูดนะครับตอนนี้ ผมเน้นเอาชัวร์ผมรูดทั้งหมดเลยฮะ5ตัวนะครับ ดูตัวเลขชนนะครับตัวเลขที่ชน3 3ไม่มี5 5ชนตัวนี้2ไม่มีครับ3ชนกันนะครับ3ชน2สูตร3สูตรนะฮะ ก็3เป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนนี้มีอะไรบ้างมี0 0มี4มี7และมี1โอ้มีเยอะวันนี้0 4 7 1นะครับเด่นที่3นะครับ เด่น3นะครับ3 4 3 7 3 1 3 4 3 7 3 1น่าสนใจนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจับตัวเลขนี้วินกันดูนะฮะ สำหรับสูตรพระเอกนะครับ จะได้เป็น3 5 3 0 3 4 3 7 3 1นะครับ50 54 57แล้วก็51ครับ อันนี้4 4 4 7 04 07 01โอ้ตัวนี้ วันนี้ตัวเลขเยอะ47 4 4 1แล้วก็71ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขที่ชนกันนะครับ ชนจากทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะวงกลมไว้47ชนนะครับ41ชน71ชนนะครับ07ชนนะครับ 57 ชน 54 37 31 30 34ก็จะเหลือที่ไม่ชนนะครับมี5ที่ไม่ชนใครเลยนะก็มี 50 35 51 01นะครับ04 04ก็ชนนะครับอันนี้04นะฮะ1 2 3 4 1 2 3 4ครับ นี่คือไม่ชนใครนะฮะ อันนี้คือพระเอกนะครับ35นะฮะ35ไม่ชนใคร3 กับ5เด่นที่สุดแต่ชอบนะ37เนี่ยฮะ34ก็37นะครับ สำหรับพระเอกนะฮะตัวเด่นๆมาวันนี้ก็คือ34แล้วก็37นะครับ ส่วนกลุ่มนี้คือไม่ชนใครนะ50 35 51 01นะครับ50 51 01ลองดูนะครับวันนี้ ก็น่าจะเข้านะครับวันนี้เขาหลุดทั้งหมดเมื่อวาน โอเคลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะว่า จะเลือกแบบไหนนะครับหรือจะเอาทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้น่าจะมาครับต้องมานะฮะเพราะว่าหลุดเมื่อวานทั้งหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับมีภารกิจเช้าอีกแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากติดตามช่องน้าตุ้มพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ